ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่จันทบุรี วันนี้เราจะพามารวบรวมร้านคาเฟ่ร้านอาหารอร่อยๆ ที่คน local หรือว่านักท่องเที่ยวก็มากินได้ ไปดูกันเลย
ใครที่มาเที่ยวจันทบุรีแล้วอยากมองหาร้านอื่นๆนอกเหนือจากอาหารซีฟู้ดก็ขอให้มาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้เรารวบรวมทั้งคาเฟ่ร้านกาแฟ แล้วก็อาหารที่คน local จันทบุรีเขากินกัน มีให้เลือกเยอะแยะมาก Recommend และเลือกสรรมาแล้วโดยคนจันทบุรี เพราะฉะนั้นไม่ผิดหวังแน่นอน รายละเอียดร้านอยู่ในคลิปกันหมดแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe หรือกดแชร์กันด้วยนะคะ คาเฟ่ร้านแรกที่เราพามาก็คือ The Gardener cafe อยู่ในอำเภอเมืองจันทบุรีเลย คาเฟ่ร้านนี้เนี่ยดูข้างนอกเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ว่าพอเข้าไปในร้านคือ ดีงามไม่แพ้คาเฟ่กรุงเทพเลย ร้านเขาก็จะตกแต่งน่ารักออกแนวฮิปสเตอร์นิดหน่อย ที่ร้านจะมีเค้กให้เลือกเยอะมาก กาแฟก็มีให้เลือกหลากหลายเมล็ด และที่สำคัญจะบอกว่าที่เนี่ยราคาดีแล้วเค้กอร่อยมาก
เลมอนเมอแรงนะคะ mint tonic ไอซ์ลาเต้ lemon meringue ดูดีมาก ครีมนวลมาก ดีอะเปรี้ยวๆนิดๆอร่อยเลย เย็นชื่นใจมาก เค้กเขาดีมาก มันจะมีความเย็นๆละมุนละมุนแล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อยแต่แบบไม่ได้เปรี้ยวแหลมจี๊ดมากอย่างนี้ ดีมากค่ะอันนี้ แนะนำเลย ร้าน The Gardener ที่จันทบุรี จริงๆ ข้างในก็คือดูดี กว่าที่คิดเยอะ
ร้านต่อไปที่อยากแนะนำคือร้านตี๋เย็นตาโฟ รู้หรือไม่ จันทบุรีมีเมนูดังอีกหนึ่งเมนูก็คือก๋วยเตี๋ยวปูกั้ง เราไปกินมาหลายร้านแล้วแต่ว่าร้านที่ติดใจที่สุดก็คือร้านนี้ ตี๋เย็นตาโฟ เรียกได้ว่ามาจันทร์เมื่อไหร่ก็ต้องแวะร้านนี้ทุกครั้ง ที่เราชอบก็เพราะว่ากั้งเขาไม่ค่อยคาว แล้วก็เย็นตาโฟเขาอะเผ็ดร้อนถึงใจมาก
จานนี้ที่เราสั่งก็จะเป็นเย็นตาโฟต้มยำปูกั้งเขาก็จะมีกั้งด้วยอย่างนี้ แล้วก็เครื่องเขาร้านเนี้ยชอบมากเพราะว่าต้มยำเย็นตาโฟต้มยำเขาก็คือเผ็ดแซ่บ ถึงใจมาก รสชาติดีมากินทุกครั้งเลยค่ะร้านนี้แนะนำแล้วก็พวกปูกั้งเขาก็ไม่ค่อยคาวด้วยร้านนี้นะคะ อยู่ใน เมืองจันทบุรีเลยค่ะร้านนี้ เต้าหู้ทอดที่นี่ก็อร่อยเหมือนกันเป็นสิ่ง item ที่ไม่ควรพลาดออกมากินคู่กันเขาจะทอดกรอบมาแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้ม กรอบกรวบ
ร้านต่อไปชื่อว่า Lumpini cafe เป็นคาเฟ่ที่อยู่ถัดจากตี๋เย็นตาโฟไปไม่ไกล ร้านนี้ค่อนข้างกว้างขวางที่นั่งเยอะ มีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor เมนูของร้านนี้จะเน้นเครื่องดื่มเป็นหลัก เราสั่งกาแฟมาก็รสชาติดีเลย ขนมหรือของกินเล่นก็จะมีให้เลือกเล็กน้อย แต่ที่เราแนะนำก็คือกาแฟค่ะ
ร้าน Lumpini อันนี้คือชูครีม แล้วก็เราสั่งโรลวานิลามา ขอลองสิ่งนี้ อร่อย นุ่มครีมเย็นๆ อันนี้คือ hot latte นะคะเขาก็จะมี latte art ซึ่งอันนี้คือรูปอะไรคะ นี่ชูครีม นี่โอเค อืม อร่อย อร่อย อร่อยเลยเย็นๆ กาแฟเขา อันนี้ลาเต้ก็กาแฟก็ดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน TASTE Homemade Pasta ค่ะ อยู่ในตัวเมืองจันทบุรีเลย ติดกับริมแม่น้ำจันทบูรณ์
ร้าน TASTE Homemade Pasta ถือเป็น Hidden Gem สำหรับเรามากเลย เป็นร้านอาหารอิตาเลียนที่บอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้ที่กรุงเทพ แถมราคาดีมากทุกคน เส้นพาสต้าที่นี่เขามีให้เลือกหลากหลายมาก แต่เมนูที่เราชอบมากที่สุดวันนี้ก็คือสปาเกตตี้วองโกเล่ชอบจานนี้มากที่สุดเลย เพราะว่าเขาให้หอยมาเยอะมาก แล้วก็รสชาติปรุงมาดีมากๆ นอกจากอาหารอร่อย บรรยากาศก็ดีมาก นั่งกินริมน้ำจันทบูรไปอีก
จานแรกค่ะ ซีซ่าสลัด จานนี้คือซุปเห็ด pork chop ค่ะ พิซซ่าค่ะ เราสั่งเป็น half salami half Parma ham pork chop สเต็กนุ่มมาก นุ่มมา
แต่ไม่มีซอสให้นี่
ก
เอาไหมอะ ซอส ต้า
อร่อย
แห้งนะไม่กินกับซอสอะไรเลย
สปาเกตตี้วองโกเล่
ไม่มีน้ำซอส
แล้วก็อันนี้เมนูใหม่ของที่ร้านเขาชื่อว่า ซาลซิเซีย ซาลซิเชีย คืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองกินดู น่ากินมากครับ
จะดี มันต้องแบบรสชาติเหมือนแบบ copper นั่นแหละ เส้นเลย
หอย หอยเยอะมาก
ไทยปะ
อันนี้นี่มีแต่คน บอกว่าอร่อยเป็นเส้นแบนๆนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมดูเขาบอกว่าอร่อย
มาเอาเส้นไหม
แล้วก็มีเป็นเนื้อหมูก้อนๆแบบนี้ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่คาเฟ่ที่ชื่อว่าสิชา
Sicha's cafe เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่จันทบุรีที่มีพื้นที่กว้างขวาง มีทั้งโซน indoor แล้วก็โซนสวนที่เป็น outdoor มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก ใครที่เป็นสาย cafe hopping แล้วอยากถ่ายรูปก็มาร้านนี้ได้เลย ที่ร้านมีขายทั้งอาหารและเครื่องดื่ม อย่างวันนี้เราสั่งอาหารมาถือว่ารสชาติโอเคเลยนะ เมนู signature ของร้านนี้ก็จะเป็นข้าวกระเพราเนื้อ อย่างวันนี้เราสั่งกะเพราเนื้อน่องลายมาถือว่ารสชาติก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว top ของเขาเนี่ยจะเป็นกะเพราเนื้อโคขุน แต่เมนูที่ถูกใจที่สุดในวันนี้กลายเป็นข้าวหมูทอดกระเทียมจานนี้ ง่ายๆ แต่ว่าเขาทอดมาดีข้าวก็ดีงามมากทุกคน โดยรวมถือว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่มีครบ ทั้งร้านสวย มุมถ่ายรูปเยอะ มีอาหารให้กิน มีเครื่องดื่มให้ทาน รสชาติถือว่าได้มาตรฐานตามร้านอาหารในคาเฟ่นะ แล้วที่สำคัญราคาน่ารักอีกด้วย
CAP คาเฟ่อยู่ริมน้ำจันทบูร
CAP หรือที่ย่อมาจาก Coffee and People เป็นคาเฟ่เก๋ๆ hip ๆแต่งสไตล์ดิบๆ แต่ว่าต้นไม้เยอะมาก ใครอยากนั่งชิลก็นั่งโซน outdoor ได้ เพราะว่าเขามีต้นไม้ร่มรื่นบรรยากาศดีมากๆ แต่ถ้าทนร้อนไม่ไหวเขาก็มีโซน indoor แอร์เย็นฉ่ำ กาแฟที่นี่ confirm ว่าดีจริง อย่างวันนี้เราลอง Dirty รสชาติดีไม่แพ้กรุงเทพเลย ส่วนของหวานเราเห็นเมนูแปลกที่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็คือชีสเค้กน้ำผึ้งมะปี๊ดก็เลยสั่งมาลองดู มะปี๊ดก็จะเปรี้ยวๆคล้ายๆมะนาว แต่ว่าตัดกับความหวานของน้ำผึ้งอร่อยดีมากค่ะ
เค้กชีสเลยนะชีสเค้ก
มาปิด
ชีสเค้กมา honey มาปี๊ดเอาเลยเปรี้ยวไหมก่อน
ฮันนี่มาปิด
Dirty ก๋วยเตี๋ยวร้านเนื้อล้วนฮะ
ใครที่เป็นสายกินเนื้อแนะนำร้านนี้สุดๆ เตี๋ยวเนื้อล้วนเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่จันทบุรีที่เนื้อเขาดีมาก ทั้งเนื้อน่องลายเนื้อโกเบ นุ่มสุดๆ เขาจะมีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เมนูข้าวด้วยค่ะ แอบเตือนว่าข้าวกะเพราเขาเผ็ดมาก ใครกินเผ็ดไม่เก่งต้องบอกร้านด้วยนะ
จานนี้คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อน่องลายตุ๋นค่ะ ก็จะเป็น เนื้อน่องลายตุ๋นอย่างเดียวเลย จานนี้เป็นข้าวกะเพรา เนื้อน่องลายตุ๋นเหมือนกันแต่โปะด้วยไข่ดาว ดูดีมากก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวมที่ก็จะมีเนื้อน่องลายตุ๋น เนื้อน่องลายสไลด์แล้วก็มีเนื้อโกเบอันไหนไม่รู้ ดูดีมาก ร้านเตี๋ยวเนื้อล้วน ขอชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปก็คือหอมเนื้อมากพริกเผือกเขาดูดีมากเลยนะ ดูแบบสะอาด
โกเบน่าจะแผ่นใหญ่
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อโกเบไหม อันนี้เนื้อโกเบ อันนี้เป็นน่องลาย แล้วก็อันนี้น่าจะน่องลายสไลด์มานิดหน่อย แล้วก็มีลูกชิ้น ขอลอง อันนี้ก่อนนะ นี่คืออะไรนะ โกเบ
โกเบ
นุ่ม ดีดี มาลองน่องลายบ้าง
มันลายแบบมันแทรกจริงอ่ะ
น่องลายลายมันแซ่บ ดี
เนี่ยลายมันแทรกมากเลยอ่ะ นุ่มมาก
เนื่องจากอร่อยมากเราก็เลยสั่งมาเพิ่ม อันนี้ก็คือลวกจิ้ม เราสั่งเป็นเอ็นแก้วกับเนื้อโกเบมานะคะ จริงๆอยากจะได้เอ็นแก้วเยอะกว่าเนื้อโกเบ แต่ว่าเขาให้เนื้อโกเบมาเยอะกว่า เมื่อกี้ลองเอ็นแก้วแล้วอร่อยดีดึงๆ ร้านนี้อร่อยมาก ใครที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาลองกินดูแนะนำ แล้วก็อีกอย่างคือราคาดีมาก จานเมื่อกี้ก็คือ100 เดียวเอง เปิดบริการ2รอบ หยุดวันจันทร์
คาเฟ่สุดท้ายสำหรับทริปจันทบุรี Greenhouse Cafe อยู่ติดถนนสุขุมวิททางกลับเข้ากรุงเทพ ร้านนี้ก็กรีนสมชื่อเพราะว่าเขาจะมีโซน outdoor ที่ค่อนข้างร่มรื่น ต้องบอกว่าคาเฟ่ที่จันทบุรีเนี่ยต้องยอมให้เขาเรื่องสวนในคาเฟ่จริงๆ ส่วนกาแฟก็รสชาติดี ราคาน่ารักเหมือนเดิม
เครื่องดื่มที่เราสั่งมีคาปูชิโน่ลาเต้แล้วก็มะม่วงเสาวรสค่ะ ที่ถ่ายรูปมุมถ่ายรูปเยอะมากตรงนี้ก็สวย เราขอปิดคลิปคาเฟ่จันทบุรีกันตรงนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปตามกันนะ